เอ๊ะ เมซี่ ผู้ป่วยที่กินของผิดสำแดงผลออกมาหรือยัง
ออกมาแล้ว มาดูสิ อาหารและกระเพาะก็ปกติไร้สิ่งแปลกปลอม
เขาว่ากินอะไรไปนะ
เขาบอกว่ากลืนงูเข้าไป
อะไรนะ
แถมยังเป็นงูเห่าด้วย
แล้วทำไมไม่พาเขาไปแผนกจิตเวชล่ะ
เขาบอกว่าถ้าฉันไม่ช่วยเขาเอางูออกมาให้แล้วก็ต่อให้ตายก็ไม่ไป นั่นไงพี่สุอีกำลังคุยกับเขาอยู่
โอ้ยทำไมผมอึดอัดคอไปหมดเลยคันมากเลยเนี่ยคุณรักษาคนเป็นไหมเนี่ยคุณจะไม่รักษาให้ใช่ไหมคิดจะให้ผมไปแผนกอื่นหรือเปล่าอ่ะ
ฉันกล้าที่ไหนล่ะคุณลุงฉันจะถามอีกรอบนะ
เฮ้ย กล้าถามอะไร
ลุงกลืนงูเห่าลงไปใช่ไหม
ใช่
ยาวเท่านี้ไหม
มันยาวกว่าในอีก
ถ้ากลืนจริงคงมาไม่ถึงห้องฉุกเฉินหรอก
อ่ะเอ้ยนี่หมอพูดอะไรนี่หมอหาว่าผมโกหกเหรอหลอกลวงหมองั้นเหรอ
ไม่ใช่
งั้นสรุปตอนนี้หมอรักษาผมได้ไหมเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดหมอรักษาผมไม่เป็นก็ให้หมอคนอื่นรักษาแทนไม่ต้องรักษาแล้ว
ลุงก็บอกหมอสิว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็กลืนงูเข้าไปไง อ่าเนี่ยคนนี้คนนี้ดูแล้วน่าจะเก่งกว่าคุณหลายขุมนะมานี่เร็วรักษาให้หน่อย ให้คุณกลับไปนอนไป
มาฉันเอง คุณลุง
อ๋อครับ
ได้ผลเอ็กซเรย์ของลุงแล้วนะ ข้างในท้อง
อ๋อใช่ใช่
มีงูอยู่จริงด้วย
อ่า
เลื้อยไปเลื้อยมา ถ้าเกิดไม่รีบจัดการจะเป็นอันตรายมาก
งั้นหมอก็รีบช่วยเอามันออกมาเซ
อีกประเดี๋ยวจะให้พยาบาลมาฉีดยาสลบให้ลุง
อ๋ออ๋อ
ลุงจะรู้สึกเหมือนกับหลับไปเลยนะ
อ๋อ
เพราะเราจะผ่าตัดเล็กให้กับลุง หลังจากลุงฟื้นขึ้นมาจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ จริงเหรออ่าดีเร็วเข้า
อืม จริงสิ
หามันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วแล้วแล้วโอ้
เมซี่ ยากล่อมประสาทห้ามิลลิกรัม
อืม
เดี๋ยวผมอยู่จัดการที่นี่
ซูอี พี่เซินล่ะ
จับงูอยู่ ตัวยาวขนาดนี้เก่งไหมล่ะ
อืม
由你开始，日子也类似，迷惘不会再讲你知，繁忙或者孤独。